เอาล่ะทุกคนหลังจากที่ได้เห็นคลิปที่ลอนดอน ที่น้องแบมจับ Lucky Fan หนึ่งห้าหกแล้วได้ม๊าจุ๋ม ฝากสารนี้ถึงม๊าจุ๋มเลยว่า มูวัดไหน ไปมูหรือไปทำอะไรที่ไหนวัดไหนหรือที่เด็ดๆ มีแนะนำ ดี เอ็ม มาหรือว่าบอกในคอมเมนต์ได้ไหม จะได้ไปมูตามว่าแบบ โอ๊ย ปังมาก ปังปุริเย่ ปังปัวมากมา แกเข้าใจป้าคือแบบ มัน โอ๊ย มันแบบ คือก่อนหน้านั้นทุกคนคงจะจำได้ใช่ป่ะที่แบบเออมาเคยมาอะไรแล้วแบบเออประมาณว่าเออแบบไปลอนดอนแต่อาจจะอยู่ไม่ถึงน้องแบมเพราะว่าเออมีแผนจะกลับมาก่อน แต่ในที่สุดมาก็อยู่จนถึงน้องแสดงคอนนะคือแบบ น่ารักมากครอบครัวนี้น่ารักมาก แต่ว่าเออ ฉันก็คือแบบ ตอนนี้ก็คือคิดละว่า จะสู้ดวงยังไง แม่ทิพย์อย่างฉันจะสู้ดวงปังๆอย่างแม่จริงเขาได้อย่างไร ฝากแม่จริงมาจุ๋มคุณแม่ คุณแม่จุ๋มอันเป็นที่รักของแม่ทิพย์คุณแบมแบม คอมเมนต์ให้หน่อยว่า ทำอะไรอย่างไร